สวัสดีครับ ผมเอ็มจาก Puma Thailand นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัท Tirawatgroup เครื่องอัดลมนะครับ โรงงานผลิตปั๊มลม Puma นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับปั๊มลมสกรูหรือปั๊มลมขนาดใหญ่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับปั๊มลมสกรูแบรนด์ Puma นะครับโมเดล SL50DV นะครับขนาด 50 แรงม้านะครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับตอบโจทย์เรื่องการประหยัดพลังงานนะครับหรือการใช้ลมที่มีการแปรผันนะครับซึ่งตอบโจทย์เลยในอุตสาหกรรมที่ต้องการความประหยัดพลังงานนะครับหรือมีปั๊มลมตัวเดียวนะครับต้องการใช้ลมที่มีความแตกต่างกันในช่วงของ period เวลาที่มีความแตกต่างกันนะครับซึ่งองค์ประกอบภายในจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ในส่วนขององค์ประกอบของปั๊มลมตัวนี้นะครับจุดเด่นเลยนะครับอย่างแรกเลยก็เป็นเรื่องของตัวหน้าจอมอนิเตอร์นะครับซึ่งในส่วนโมเดลที่เป็น Inverter SLDV เนี่ยจะให้มาจอที่เป็นระบบ Touch Screen นะครับหน้าจอเป็นระบบสีนะครับดูได้ง่ายนะครับดูเป็น User Friendly นะครับต่อไปก็คือเป็นชุด Inverter นะครับอยู่ด้านนี้นะครับก็จะประกอบชุด Inverter ซึ่งปรับความถี่นะครับตามรอบการใช้งานนะครับหรือปรับความถี่ตามโหลดนะครับแล้วก็ส่วนถัดไปนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Oil Tank นะครับซึ่งภายในก็จะเป็นแบบมี SEP นะครับก็คือตัวแยกอากาศกับน้ำมัน Air Oil Separator อยู่ด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวสกรูนะครับก็จะเป็นลิขสิทธิ์ของ Puma นะครับดีไซน์เฉพาะตัวนี้เป็น Intake Valve นะครับแล้วก็ระบบอย่างที่แจ้งนะครับตัวนี้เป็นระบบ Direct Coupling นะครับก็จะเป็นระบบขับตรงนะครับบวกกับมอเตอร์ 50 แรง ซึ่งมอเตอร์ 50 แรงของทาง Puma เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของมอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ IE3 นะครับแล้วก็เป็นที่สำคัญเลยเป็นมอเตอร์ซีเมนต์ด้วยนะครับก็เท่ากับว่าเรื่องของคุณภาพ performance เนี่ยได้แน่นอนนะครับรวมถึงการประหยัดไฟจากระบบแปรผันอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับการดูแลรักษาตัวนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับก็เหมือนปั๊มลมสกรูทั่วไปเลยครับการออกแบบแข็งแรง heavy duty อยู่แล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับทุกๆ 3,000 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับท่านใดที่สนใจนะครับปั๊มลมสกรู Puma นะครับหรืออยากให้ทางทีมวิศวกรฝ่ายขายเข้าไปดูหน้างาน หรือเข้าไปให้คำปรึกษาที่โรงงานเนี่ยก็สามารถติดต่อนะครับผ่านตัวแทนจำหน่ายได้นะครับของ Puma ทั่วประเทศ หรือสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Tirawatgroup เครื่องอัดลมจำกัดนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแต่เราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ